เมล็ดเต็มรวงใหญ่ ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยท็อปวันมา ผมก็ได้กำไรมาตลอด ลุงใช้มามากกว่า 20 ปีแล้ว ถ้าไม่ดีจริง ลุงคงไม่ใช้มานานขนาดนี้หรอก ผมนายส่งเสริม พรรณพิสุทธิ์ อายุ 75 ปี อยู่อำเภอโพนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ทำนาเป็นอาชีพ ปลูกข้าวมา 30 กว่าปีแล้วครับ ปลูกข้าว 2 ชนิด ข้าวหอมมะลิ 105 กับข้าวกข15 ปลูกข้าวทั้งหมด 120 ไร่ ผลลัพธ์ปีที่ผ่านมาดีครับ เพราะเรามีเทคนิคในการทำนาดี เทคนิคการปลูกข้าวของลุงคือ ขั้นตอนแรกการเตรียมดิน 1 ปรับพื้นที่ให้เสมอ 2 ก็ไถแล้วปั่นให้ดินมันร่วนเสมอแล้วแต่สภาพแต่ละปี ถ้าหญ้ามันขึ้นเยอะเราก็ไถอีก ถ้าหญ้าไม่ค่อยเยอะเราก็ไม่ต้องไถ แต่อย่างน้อยต้องไถ2 ครั้งปั่น2 ครั้ง เมล็ดพันธุ์ข้าวก็เราเอาไปให้โรงสีเขาเป่าให้ เป่าดอกหญ้าออก เป่าไอ้เม็ดลีบออก เขาลีบออก ผมเหลือแต่เม็ดข้าวเต็ม เวลาหว่านจะได้งอกทุกเม็ด การใส่ปุ๋ยของผม ผมจะใส่2 ครั้ง รอบแรกให้ข้าวโตเดือนหนึ่งก่อน ผมจะใส่ปุ๋ยท็อปวันสูตร 27 12 6 หว่าน 1 กระสอบต่อ 3 ไร่ เร่งให้ข้าวแตกกอดี ใบเขียวทนเขียวนาน ระบบรากแข็งแรง รอบ 2 ช่วงข้าวรับรวง ใช้ปุ๋ยท็อปวันสูตร 21 4 21 หว่าน 1 กระสอบต่อ 3 ไร่ บำรุงลำต้น ให้ลำต้นแข็งแรง และท้องโต สร้างรวงอ่อนดี ข้าวรวงใหญ่เมล็ดเต็ม ที่ผมเลือกใช้ปุ๋ยท็อปวัน เพราะว่าปุ๋ยท็อปวันเนี่ยใช้น้อย หว่านได้มากกว่า เม็ดเสมอหว่านง่าย เม็ดปุ๋ยละลายต่อเนื่อง ไม่แตกร่วน ข้าวกินได้นาน ใช้กับเครื่องพ่นได้ไม่ติดถังพ่น ลุงลองใช้ดูแล้วมันดีทุกอย่าง ลุงใช้ปุ๋ยท็อปวันมา 20 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ปุ๋ยท็อปวันลงขายที่ร้านมณีราชกิจ ลุงก็ใช้มาตลอด ผลผลิตที่ได้ดีเลยครับ เมล็ดเต็มรวงใหญ่ ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยท็อปวันมา ผมก็ได้กำไรมาตลอด ลุงอยากให้ลองเปิดใจใช้ปุ๋ยท็อปวัน ลุงใช้แล้วเห็นผล ลุงใช้มามากกว่า 20 ปีแล้ว ถ้าไม่ดีจริง ลุงคงไม่ใช้มานานขนาดนี้หรอก ใช้น้อยผลผลิตบึ้มบึ้มบึ้มต้องปุ๋ยท็อปวัน